เอาจริงป่ะเนี่ย เอาจริงป่ะเนี่ย
เออ โอ้ ตายแล้ว ยังชัน เที่ยวกันวันนี้กะว่าจะไปเก้าวัดเก็บในเมือง แล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเอาผ้าไปซักก่อน หลายวันแล้ว แล้วก็มีชุดที่เปียกด้วยวันแรก โอเค เดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อนะคะ วัดแรกที่มานะคะ จะเป็นวัดศรีพันต้น เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
วัดศรีพันต้นจังหวัดน่านนะคะ จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่วิหารเป็นสีทองอร่าม และจิตรกรรมปูนปั้นพญานาคเจ็ดเศียรบริเวณบันไดทางขึ้นวิหารนะคะ
โอ้ ข้างในสวยมากเลยค่ะ
นอกจากนี้ภายในวิหารยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวพุทธประวัติและประวัติศาสตร์ของเมืองน่านนะคะ ไปวัดต่อไปกันเลยค่ะ เราไม่ได้ถ่ายระหว่างขี่รถนะคะ เพราะแต่ละวัดอยู่ใกล้กันมากเลยค่ะ วัดที่สองนะคะจะเป็นวัดมิ่งเมือง วัดนี้จะมีเสาหลักเมืองจังหวัดน่านตั้งอยู่ที่วัดนะคะ ข้างๆเสาหลักเมืองจะมีดอกไม้และผ้าแพรตามสีประจำวันเกิดนะคะ
บูชาชุดละ20 บาทครับ ดอกไม้หนึ่งช่อผ้าแพรตามสีวันเกิดหนึ่งผืนครับ
เสาหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลยนะคะ ผู้คนนิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตรงนี้เขาก็จะให้ผูกผ้าแพรนะคะ ตามสีประจำวันเกิดที่เราได้หยิบมาเมื่อกี้ค่ะ
ผูกลูกอะไรนะ
อาจจะเก๊ๆกังๆหน่อยนะคะไม่รู้ว่าจะช่วยผูกยังไงดี
ผูกลูก
วัดมิ่งเมืองจังหวัดน่าน มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่พระอุโบสถสีขาว ประดับด้วยลายปูนปั้นศิลปะล้านนาค่ะ วัดมิ่งเมืองก็ยังคงเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านนะคะ ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวความเป็นมาของเมืองน่านค่ะ
ที่ที่สาม ที่นี่เป็น วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร จังหวัดน่าน
วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร มีชื่อเดิมว่าวัดหลวงกลางเวียง เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองน่านนะคะ
เขาจะมีทำเป็นที่วางรองเท้าให้แบบนี้นะ ดูง่ายเลย จำสีเอา
ภายในวัดมีเจดีย์ทรงลังกาหรือทรงระฆังนะคะ ที่มีรูปปั้นช้างครึ่งตัวล้อมรอบฐาน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อว่าช้างค้ำค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ทางเดินมีดอกไม้ให้ชมสวยมากเลยค่ะ วัดที่ 4 เราไปวัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ จะไกลกว่า 3 วัดแรกที่เราไปเมื่อกี้ค่ะ
ไปตรงไหนแล้วนะ
ไปตรงนี้
ไปปัว
แล้วก็มานี่
ไปสันติสุข
แล้วก็มานี่
แล้วก็ วัดพระธาตุแช่แห้ง
ก็นี่
เมืองน่าน
ใช่เราไปมาแค่นี้ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไป
เชียงกาน วัดที่สี่ วัดพระธาตุแช่แห้ง แต่2วันแรกคนเยอะมากเลยเนาะ
ก็ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง
พระธาตุแช่แห้ง เป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ของคู่เมืองน่าน อายุกว่า 600 ปี ที่ใครไปเมืองน่านต้องไปสักการะ และยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีเถาะด้วยค่ะ
อะไรต่ออะไรไม่เคยยุ่งกันเลยรักกันอย่างดี ก็มีรวยศิลป์ไปสารศิลป์ที่ตีกัน กับเราอะ
เดินทางขึ้นไปวัดที่ 5 กันค่ะ วัดพระธาตุเขาน้อย คนขี่ยังตกใจเส้นทางและมีลังเลอยู่นิดนึงนะคะ เพราะทางข้างหน้าก็ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
เอาจริงป่ะเนี่ย เอาจริงป่ะเนี่ย
โอ้ โอ้โห ตายแล้ว ยังชัน ถึงแล้วเหรอ เออ อันนี้จุดชมวิวใช่ไหม วัดเขาน้อยอ๋อวัดเขาน้อย
พอเรามาถึงนะคะมีเจ้าถิ่นออกมาต้อนรับด้วยค่ะ
กิน ว่าไงลูก
น้องน่ารัก
วัดที่ห้า วัดพระธาตุเขาน้อย
วัดพระธาตุเขาน้อย ตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย ทางด้านทิศตะวันตกของตัวเมืองน่านค่ะ องค์พระธาตุตั้งอยู่บนยอดดอยเขาน้อย สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 240 เมตรเลยทีเดียวค่ะ
ทุกคน ดูวิวตรงนี้สิ โอ้โห สุดลูกหูลูกตามากอะ
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกนะคะ เห็นได้สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
นู่นเลย
ลงแล้วนะทุกคน โอ้ แล้วคือแบบ ลงแล้วก็โค้งเลย เอีย แต่บรรยากาศเย็นนะ
ไปกินข้าวที่ร้านต้นน้ำนะ
ได้
หรือยังไงจะไปกินที่อื่น
ตรงนั้นก็ได้
เสร็จแล้วก็ ไปเก็บวัดภูมินทร์เลย
โอเค
พอเก็บวัดภูมินทร์เสร็จเดี๋ยวไป ไอ้นี่อะไรนะ ซุ้มลีลาวดีตรงข้ามแล้วเดี๋ยวไป
ได้
จะพักปะล่ะ ถ้าไม่พักก็เก็บที่เดียวมีสองวัดตรงนั้นอะ
เก็บไปเลย โอ้โห ลงอย่างเดียว
เอ้ยถ้าลงตรงนี้ได้ไอ้นี่เราก็ลงได้นะ เนี่ย พยายามแค่ไหน แอปเกต
ขาขึ้นขึ้นอย่างเดียว ขาลงลงอย่างเดียว สุดยัง
ยังเหลืออีกเฮือกหนึ่ง เหลืออีกกระเฮือกหนึ่ง
ทุกคนเห็นบันไดไหมคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่จอดรถจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ
กระเฮือกนี้แหละ
ถ้าใครขึ้นไปไม่ไหวจริงๆก็จอดรถ
บันไดที่ลงมาเมื่อกี้
ใช่
ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปได้ค่ะ เสียดายเราไม่ได้ถ่ายบันไดจากข้างบนลงมาข้างล่างให้ค่ะ
อ๋อจริงๆถ้าเราไม่เอา รถขึ้นไปสุดอ่ะมันมีที่จอดรถตรงนี้นี่แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดไป
ใช่แล้ว จะเดินเหรอ
อ่าเขาทำมาให้เราก็ต้องใช้
ใจเราต้องขึ้นตรงนี้เลย
นี่ไปไหนวะ
จะกลับต้น แล้วก็ลงยาวๆเสร็จแล้ว
สุดแล้ว แล้ว ตอนนี้กี่โมงละเที่ยงแล้วปะ
ยังครึ่งแล้ว
โอ้จะบ่ายแล้ว เที่ยง45แล้ว มื้อนี้ขอฝากท้องไว้กับ ร้านข้าวซอยต้นน้ำ กินอะไรข้าวซอย
กินน้ำเงี้ยว
โอ้ยอยากกินน้ำเงี้ยวบ้างอะไม่อยากกินข้าวซอย โอเค
ร้านหามาสูงด้วยว่ะ ไก่นี่หน้ามีแบบนี้หรือว่าจะได้ ไก่ไอ้เหลือจะได้หน้าเหลือ
เรากินข้าวซอยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซุ้มลีลาวดีต่อเลยค่ะ
เออฝั่งนี้มีหน่อย
มีแอบเสียดายนิดนึงนะคะ ต้นลีลาวดีดอกยังไม่บานเต็มที่เลยค่ะ
เดี๋ยวมาแวะถ่ายรูปซุ้มลีลาวดีก่อน โอเค โหถ้ามีดอกนะสวยเลย
จากที่หาข้อมูลมานะคะ ต้นลีลาวดีจะออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนพฤศจิกายนค่ะ ช่วงเวลาที่บานอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสภาพอากาศค่ะ ต่อกันด้วยวัดที่ 6 นะคะ วัดภูมินทร์ค่ะ
เทศบาลเมืองน่านขอเชิญชวนทุกท่าน
วัดภูมินทร์จังหวัดน่าน มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่ผสมผสานปฏิยกรรมและศิลปะล้านนาได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะพระอุโบสถจัตุรมุขที่รวมพระอุโบสถและพระวิหารไว้ในอาคารเดียวกันค่ะ บริเวณบันไดทางขึ้นพระอุโบสถ มีพญานาคขนาบสองข้าง เชื่อว่าเป็นผู้ค้ำจุนพระอุโบสถ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่านาคสะดุ้งค่ะ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย 4 องค์ หันหลังชนกันค่ะ โดยหันพระพักตร์ออกไปยังประตูทั้ง 4 ทิศค่ะ นอกจากนี้ยังมีภาพจิตรกรรมอื่นๆที่น่าสนใจ ภาพที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวน่านค่ะ และจุดไฮไลท์ของวัดภูมินทร์นะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่าน หรือกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ
มื้อเย็นเราเมื่อกี้ไปเดินถนนคนเดินมา มี ตำขนุน ไส้อั่ว ไข่ต้มแล้วก็นี่เลย
มีคุก
เมนูเมื่อวาน
แล้วก็ชิ้น
นี่ วิธีกินตำขนุนที่อร่อยมันต้องกินนี้ จกข้าวเหนียวมา ปั้นปั้นปั้น แล้วก็จ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่ปาก แล้วก็ตามด้วย พริกแห้ง สุดยอด
นี่ไงแล้ว
อ๋อนี่นะ
ใช่แล้วกำแพงเมืองน่าน
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่กำแพงเก่าเมืองน่านนะคะ ลืมบอกไปค่ะ เราแวะไหว้พระที่ตัวเมืองน่านได้ 6 วัดค่ะ พอหลังออกจากวัดภูมินทร์ฝนก็ตกหนักเลยค่ะ ช่วงนี้ขออนุญาตปิดเสียงคลิปนะคะ เนื่องจากเพลงท่อนฮุกขึ้นมาพอดีค่ะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เหมือนคลิปที่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่น่าสนใจนะคะ เราสองคนโชคดีนะคะที่มาในช่วงเทศกาลพอดีเลยค่ะ เสน่หามนตราน่านนคร เป็นเทศกาลประดับไฟครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ งานจะเริ่ม 6 มิถุนาถึง 6 สิงหาปี 2568 นะคะ พอเดินผ่านป้ายมานิดนึงก็จะมีกิจกรรมให้วาดภาพระบายสีนะคะ เราก็ไม่พลาดค่ะ ขอแจมนิดนึงค่ะ
จิตรกรน้อยนะครับ อันนี้
เราสองคนเดินชมงานเทศกาลมาเป็นพักใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับที่พักแล้วนะคะ ที่เห็นถนนเส้นนี้ก็มีประดับโคมไฟด้วยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนคนเดินของจังหวัดน่านค่ะ ระหว่างทางกลับที่พักนะคะ เราก็ได้ผ่านวัดมิ่งเมืองและวัดศรีพันต้น เลยเก็บภาพบรรยากาศช่วงกลางคืนมาให้ชมค่ะ เราชอบวัดศรีพันต้นในช่วงกลางคืนมากเลยค่ะ เป็นสีทองอร่ามสะท้อนแสบตามากค่ะ ไปตอนกลางวันว่าสวยแล้ว ช่วงกลางคืนยิ่งสวยมากกว่าเดิมค่ะ ก่อนเข้าที่พักเราขอแวะซื้อไอติมกะทิสดก่อนนะคะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ